กันไหม
โอ้โห สุดๆเลย
ไม่ครับไม่ไม่สนิทไม่ได้สนิท
อันซองซาเรโย
โอเคมา say hi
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 ไฮ
Say hey
โอเคหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
อันซองเซ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกันธนวัฒน์นะครับผมรับบทเป็นภูผาจาก
ครับ
Two Worlds ครับ
ครับผมภัควรายุครับ เป็นเจ้ารับบทเป็นเจ้าใน Two Worlds ครับ
<laughs>
อ่ะแล้วเริ่มเอาเองอ่ะต่อเลยครับ
เริ่มมึนละฮะ
สวัสดีครับ ผมม่อนเตชินนะครับ รับบทเป็นวายุใน Two Worlds ครับ
ครับ
เราจะมาจริงจังกันก่อน
โอเคครับ
ได้ไม่จริงโจ้
ค่ะ
ไม่แต่จริงใจนะฮะจ๊ะ
จริงจัง
โอเค
เอาเลยกระแสตอบรับ feedback เรื่องนี้เป็นไงบ้างแต่ละคนได้รับอะไรมาบ้าง
โอ้ หืมกัน
โหดี
ชื่นใจ
คือของผมเนี่ยอาจจะแบบดีแล้วปนกับเอ่ออีกมุมมองหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบผมก็ต้องไปเล่นแบบว่ากับน้องนัทเนาะซึ่งแบบเขาคู่พี่แม็กแต่ว่าในซีรีส์เนี่ยเป็นเป็นการที่เป็นภูผาครามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีความสัมพันธ์ปูมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลตอบรับที่ดีนะแล้วก็มีผลตอบรับอีกอันนึงที่ได้มาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แตกต่างกันเลยผมก็อ่านหมดเข้าใจหมดทุกฝ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ก็หลักๆแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเป็นผลตอบรับโดยรวมของซีรีส์
ครับ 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 ครับ
หนึ่งสองเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีเลยแล้วแบบอาจจะค่อยมีแบบ drop ๆหน่อยเนาะ อี พีสามเนี่ยแต่พอมาสี่ห้าหกตอนเนี้ยครับกำลังจะออก
ครับ ครับ
อี พี เจ็ดแล้วผมว่ากระแสแบบ
ดีขึ้นเรื่อย
ดีขึ้นเรื่อยๆแบบรู้สึกว่า fulfill มากในสิ่งที่ตัวเองทำไปเนาะในแบบที่ไม่ใช่แค่ตัวเองอะผมว่าทุกคนแบบ
ๆ อืมอืมอืม
happy หมดกับผลตอบรับตอนนี้ครับผมทั้งไทยและเทศเลย
ใช่ ใช่ครับ อืม อะไรคือเทศนะ
ฮะ
ต่างประเทศไงฮะนกกระจอกเทศหรือไงเอ้
อ๋อ
ครับผม
ยอ่ะคุณล่ะคุณล่ะ
ครับผม <laughs> ก็สำหรับกระแสตอบรับนะ สมมติเออสมมติอะไร สมมติกี่โมงอะไรสมมติ
<laughs> ไม่สมมุติเอาจริงแล้ว
เรื่องจริงเนี่ยเออ
หนึ่งสองสาม
เอาเรื่องจริงมาคุยกัน
ไปกันใหญ่เอายังไงล่ะยังไงล่ะหนึ่งหนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสองสาม
สามผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับคุณ
ครับผมหลุดเลยหลุดเลย
หนึ่งสองสาม
เอ้ยอย่าขำดิ ใจเย็น
อ่ะพูดไปก่อน
โทษดีครับหลุดหลุด
ครับ
ครับผมก็เฮ้ยอ่ะโอเคก็กระแสตอบรับนะครับ
อืม
โอ้โหดีล้นหลามเลย
ฮะ
โอ้ก็โอเคโอเคดึงดึงสติดึงมันมันม่วนจอยไปหน่อย
อ่ะ อ่า
นะก็กระแสตอบรับที่ เออ
พี่ไป
หัดอยู่เอาเอาใหม่
อ่ะได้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 
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่ง
อ่ะ ก็กระแสตอบรับก็ส่วนตัวผมเนี่ยดีมากคือต้องจริงๆไม่ได้แค่ในคนไทยนะครับหรือว่าแล้วก็ขอบคุณต่างประเทศด้วยที่แบบว่ากระแสดีมากๆตั้งแต่อี
ครับ ครับ support เราเนาะ
พี หนึ่ง สอง สาม ที่แบบว่าเดินทางมาเรื่อยๆมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจที่ดีให้ให้สำหรับพวกเราแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
ครับ
ครับ
ทำให้ทุกคนได้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมโอเค ต่อคำถามต่อไปเลยครับ
ก็หายเหนื่อยเนาะไปออกป่าออกกองกันมาเนาะ
ใช่ โห
อืม
ผมผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าเหมือนกับ พอตอนนี้ครับมันเหมือนเป็น Two Worlds เป็นที่รู้จักมากๆในต่างประเทศครับแล้วก็ในประเทศเราเช่นเดียวกันครับ
อืม เออ
ถ้าไม่มี Hard Disk นะครับผม ถ้าไม่มีแฟนคลับที่ช่วยกัน Tweet X ขึ้นมาเนี่ย
อืม
โห Two Worlds ก็คงไม่ได้มาถึงจุดนี้ครับกระแสเออกระแสตอบรับคือดีมากๆครับ
จริงต้องขอบคุณทุกคนมากๆอืม
ดีจากการที่เราเล่นแฮชแท็กกัน ดีจากการที่เราช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ คือชาวรัฐถาผมบอกเลยว่า โอ้โห เจ้านี่ขอบคุณจากใจจริงครับ ก็กระแสตอบรับทุกอย่าง
อ่า
คอมเมนต์ หรือว่าการแนะนำการแสดงในแต่ละคนเนอะก็จะมีแบบว่า เออ ฉากนี้ทำอะไรอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นอะไรที่เราค่อนข้างที่จะแบบเอามาปรับปรุงเนอะรับฟัง
แล้วพวกเราอ่าน พวกเราอ่านทุกแบบว่า
อย่างล่าสุดคนที่เมนพี่ชื่ออะไรนะ
อืม
<laughs> หลอกหยอก
อะไร
อันนี้
ไม่
แหม
หยอก
แต่ว่าเมื่อกี้พอพูดถึงซีน
<laughs>
เอาไปใหญ่แล้วนะแต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เขาถามถึงแบบว่าบรรยากาศซีนอะไรอย่างเงี้ยในแบบในป่าในเขาอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะเพราะว่าแบบตั้งแต่ถ่ายมาผมว่าอันเนี้ยซีรีส์เรื่องนี้หนักสุด
อ่ะ ท้าทาย
ครับ
ในสำหรับผมเพราะว่าของผมมันหนักแต่ pilot แล้วแบบ
อืม
ไปบ้านกลางทุ่งแขวน
อืม
เออ
คอดำน้ำลุยป่าเงี้ยซึ่งพอมาในซีรีส์จริงอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
มันก็ยังต้องมีดำน้ำลงน้ำซึ่งเป็นน้ำตกจริงๆนะที่ลงไปอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็แบบเดินป่าที่คนก็ได้ต้องเดินกันอยู่แล้วนะครับใช่นะฮะ
เออ ครับ อาถูก ใช่อืม
ซึ่งเดี๋ยวนะฮะก็จะแบบ
นะฮะ
ผมจะบอกว่ามันจะมีของเขาด้วยแต่ว่ามันยังไม่ถึงนะครับผมแต่ว่า
ใช่ก็แบบโอ้โฮ
อืม
ใช่
มันพูดไม่ได้ ถ้าพูดฮากว่านี้อีก
ยังพูดไม่ได้ นี่ก็พูดมาแล้วนะ <laughs>
ใช่เราติดตามแต่บอกเลยว่าแบบมันเปิดประสบการณ์เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอมันอยู่ในป่าเราต้องใช้เวลาธรรมชาติค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับ
ดู เราก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
เราไม่สามารถคาดคะเนอะไรได้เลยนะ
อืม
อา ถูกๆ
จริงๆนอกจากต้องดูแลตัวเองแล้วไม่ให้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่สามารถคาดคะเนแบบเรื่องของแสงไฟ
ๆ
บรรยากาศ
ลมนกสัตว์อะไรอย่างงี้ไม่สามารถควบคุมได้จริงๆครับผมมันก็เลยอยาก
สู้กับธรรมชาติ
ใช่
โอ้โฮ
ใช่คือมันยาก
ใช่
เสียงหมาเห่าก็ไม่สามารถอะครับ
ตรงนี้ ใช่เดี๋ยวลองเห่าดิ
เออ
เฮ้ย
ครับยังไงถ้าคำถามต่อไปเลยครับ
<laughs>
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไม เสียงดังหลุดออกไป มันคนละ feel กันอยู่แล้วคุณพี่นะฮะ
เรามันเน้นหาในแข่งเนี่ย
เออ
แก๊งนี้
ใช่
เน้นหา
ผมบอกแล้ว
ซีเรียสไปทำไม
นี่บรรยากาศบรรยากาศในกองกับบรรยากาศการถ่ายทำคนละเรื่องเลย
แค่ใช้ชีวิตตอนนี้ก็เครียดจะตายอยู่แล้วครับ เฮ้ย
โอ้ประมาณนี้
happy ก็
แตกต่าง
ถ้าเรา
ประมาณนี้
จริงถ้าในกองเป็นอย่างนี้เลย
คุยกันอะ
เรียกได้ว่าพอเป็นตัวละครปุ๊บเราจูนอินปุ๊บพอ
happy ครับ
อ๋อใช่
เราหลุดปุ๊บปล่อยเลย
อ๋อใช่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 
ก็ keep ไว้นิดหนึ่ง
เอาคิดไว้นิดนึง
คือผมว่า
แต่ keep ไม่สุด
คิดหน่อย
เราระหว่างระหว่างที่ทุกคนถ่ายอ่ะผมว่าคือพอเราเข้าถึง
อืม
character แล้วเนาะมันก็ยากที่จะออกเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ ครับ
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าพอแบบถ่ายเสร็จปุ๊บมันก็ออกมาแหละแต่เป็นการพักผ่อนซะส่วนใหญ่เพราะว่าอย่าง
แล้วก็เดี๋ยวก็ฟุบ
อืม
อย่าลืมว่าของเราเออมันแบบ
เข้าไปอืม
ครับ
มันเป็นการถ่ายทั้งวันจริงๆอ่ะตอนเช้ามากๆแล้วเพื่อที่จะแบบถ่ายถึงกลางคืนมากๆอย่างเงี้ยเรามีเวลาพักผ่อนแบบค่อนข้างน้อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตื่นเช้ามาเพื่อถ่ายแหละอย่างเงี้ยผมผมว่า
ครับ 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 ครับ
character อะไรเงี้ยมัน continue มันไปต่อได้เรื่อยๆเลยแต่ว่าดีที่บรรยากาศของกองค่อนข้างแบบ
อืม
enjoy เป็นกันเองไม่มีใคร
ครับ
มาก
เครียดทั้งผู้กำกับเองพี่เขตหรือว่าแบบพี่เพชร
พี่เพชร
ๆคือ
อ่าหรือว่าใครก็ตามอะไรเงี้ยทุกคนแบบน่ารักหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ครับ ครับ
เป็นกองที่ไม่เครียดแล้วก็มีความสุขทุกครั้งเนาะที่ได้ไปอืม
เห็นด้วยครับเห็นด้วยมาก
เล่าเรื่องสนุกสนุกในกองให้หน่อย
โอ้โฮ นี่ยังสนุกไม่พอ
ยังไม่พอ
จริงๆเรื่องสนุกสำหรับผม
จัดไป หนึ่ง เรื่อง
ถ้าถ้าให้มาแสดงกันเองอะผมรู้สึกว่ายัง
ยังไม่สนุกพอ
ไม่มีแต่ผมจะเมาส์ช่างแต่งหน้า
ๆ อ่า
เออ
แม่ตั้นของเรานะฮะ
เอาดิ
ครับผม ยังไงซิ
แม่เขาก็จะเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็แบบมีความน่าสงสารที่จังหวะเดียวกันก็คือ
ครับ อืม
เวลาแบบเราไปถ่ายแบบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยหินก็จะลื่นนิดนึง
เออ ๆ ๆ
<laughs>
แม่เขาก็ต้องแบบเข้าไปซับหน้านักแสดงเนาะมันก็จะมีหลายจังหวะที่แบบเขาก็จะพูดว่าเอ้ย
เออ ลื่นเหรอ?
อย่าพึ่งนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยแม่ระวังแม่ระวัง
อืมอืม
พอจังหวะที่เขาไม่มีใครสนใจนั่นแหละปรึ้ม
จริงเหรอปลื้มเลยเหรอ
เออใช่
วันนั้นเลย
ลงไปทั้งตัวเลย
วันนั้นเลยปื้มเก้าอี้ไปด้วย
จริงเหรอ
โอ้ สงสารเขาแว่นจมน้ำหายเอ่ยอะไรเอ่ยเยอะแยะไปหมดนะฮะก็
เออใช่
แม่ได้แผลกัน
เป็นประการชนี้อุ้ยแต่
โห
โอ้โฮเยอะนะ
จริงๆถ้าพูดถึงแผลก็
น่าจะมีแผนทุกคน
เพราะมัน
ยากอืม
เออเพราะมันเป็นน้ำตกเป็นหิน
ไม่เพราะว่าแต่ละคนเล่นบทมี
ธรรมชาติครับ
action ด้วยมีอะไรด้วยแล้วต้องดูธรรมชาติด้วยอะไรเงี้ยต้องมีแบบอย่างน้อยก็อ่ะยุงกัดอะ
พวกนี้อยู่แล้วใช่ ๆ
นู่นอะตัวดูดยุงอยู่ห้องนู้นเลยฮะโอ้โห
ยังไงอะ
เอ้ยประกันชีวิตต้องเข้านะ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ไทยประกันเหรอครับ
เออ
อย่า
สปอน
เราไปพูด
บอกนะ
เซอร์เข้าได้นะครับผมตอนนี้นะ
สิเออ
อย่าบอกนะ
ฮะประกันชีวิตก็ต้องการ
คลิปนี้ออกไปไทยประกันเข้าเหรอ
เอาแล้วไงเฮ้ย
ตัดออกนะอันนี้ตัดออกเอาใหม่หนึ่งสองนะครับก็ถ้าเป็นคนเรียกยุงเลยก็จะอยู่ในห้องนู้นนะครับผม
แล้ว แล้วตอนตอนที่แบบว่ายุงกัดเนี่ยใช้อะไรทา?
ใช่ ก็อย่าแก้แพ้ปกติ
อ๋อ เห
หรอ
ใช่แต่ผมมีคนอื่นทาให้อะไรเนี่ยโอ้โหล่อให้ผมอีกแล้วแต่ผมก็โดนหรอก
รอ เฮ้ย
มันมีอะไรหรือเปล่าถึงชมกันอย่างเงี้ย
เออ ไม่มี ไม่มีครับ
คือยุงมันยุงมันแบบ
มันอยู่ในอีพีหนึ่ง
มันอยู่อืมมันอยู่ใน
อ่าโอเคเออ
อีพี หนึ่ง
ครับประมาณนี้ประมาณนี้
ครับผม อ่ะงั้นผมเมาส์แม่ตั้นด้วยแล้วกัน
อ่าไม่ตั้งช่างแต่งหน้าของเรา
อา
อันนี้เป็นอะไรที่ตลกมาก
ประวัติเยอะ
คือมันมีซีนหนึ่งครับเป็นซีนที่คุณจะได้เห็นใน
ครับ
อี พี ต่อๆไปเนาะที่แบบจะได้เจอกันมันเป็นซีนที่เจ้าเนี่ยเหมือนกับ
อืม
ตกแล้ว
เราเรา
เฮ้ย
มีเกิดอุบัติเหตุ
มันพูพูดได้
เกิดอุบัติเออเกิด
ขึ้นอ่าใน
อา
อุบัติเหตุกับเจ้าขึ้น
ป่า
อา
ในป่าครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นทีเนี้ยเจ้าก็เลยแบบว่า
อืม
ต้องเหนื่อยละต้องหอบละ
แล้วคือต้องเหนื่อยคือเราเหมือนเราอยู่ในป่ามานานเนอะแล้วมันก็จะ
เหนื่อย อา
อืม
มีเหงื่ออะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นซีนที่ทุกคนก็คัดแล้วแล้วก็เรียกแล้วก็แบบคือมันต้องเติมเหงื่อเราก็ใช้สเปรย์ฉีดเหงื่อนะครับเออทางทีมก็เรียกละเอ้าแม่ตั้นแม่ตั้นแม่บ้าน็เอ้ามาเร็วเอาเอาเหงื่อมาเติมหน่อยเอาเหงื่อมาเติมไอ้เจ้าหน่อยวิ่งมาเลยเอ้าเอ้ามาแล้วผมว่าโอเคครับผมครับเดี๋ยวผมฉีดเอง
ปะ มาเร ว
ปุ๊บ
แล้วคือแดดก็ร้อนเนอะแล้วก็แบบเราอุบัติเหตุเนอะแสดงว่าความเหนื่อยมันมันทวีอยู่แล้วตอนนั้นฉีดเลยครับสักพักนึงมีกลิ่นไอ้สเปรย์มีกลิ่นตะโกนไปเลยเฮ้ยแม่เอาอะไรมาให้ฉีดเนี่ยสักพักนึงแสบแล้วพักนึงเริ่มแอลกอฮอล์มันแม่แม่แอลกอฮอล์เป้าแอลกอฮอล์เป้าว้ายลูกเรียกเสียงนี้เลยว้ายลูก
ฉันเหยียบผิด ฉันหยิบผิด
คิดผิด
แล้วขวดแอลกอฮอล์กับขวดน้ำอ่ะอันเดียวกัน
มันเหมือนกันมันเหมือนกัน
หน้าสะอาดเลย
ขวดแอลกอฮอล์ขวดน้ำสีเดียวกัน
เออ
เป๊ะเลยอ่ะโอ้โหก็เลยเป็นประสบ
ล้างเมคอัพ
อ่ะและนี่คือแม่ตั้น
เออเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าเออน่ารักนะแล้วก็แบบ
ต่อครับ อืม แต่เอ็นดูเขาด้วยแหละบางทีเขาก็ทำงานเยอะอ่ะเขาต้องแต่งทั้งกองนะ
ขำอ่ะ ใช่ โอ้หนักครับ ครับ
อะไรอย่างนี้สินะเราต้องแต่งหน้าใหม่ไหม
ใช่
ไม่เพราะเราไม่เช็ดไง
เออให้มันเป็น
มันเป็น
มันเหนื่อยมันเหนื่อยไง
เหงื่อ
มันเป็นเหงื่อ
เหงื่อ
มันก็แสบอย่างงั้นแหละ
การแสบก็ดีเหมือนกันแสบ
เออ
รู้แสบนะ
ร้อนแดด
เออ
แสบตามาก
สมจริงเข้าไปอีกอ่ะ
แล้ว แล้วตา
เหมือน
ตา ตาเราอยู่อย่างงี้นะ
ตาอยู่อย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ตาแข็งนะแต่เราแสบ
โอ้
เออ
โห
จริงแล้วน่าจะแปลก
ครับผม โอ้แต่แล้วมันแล้วมันก็มีเรื่องตลกมากที่อุบัติเหตุเนี้ยมีทุกหลายเรื่อง
อ่ะ
อ่ะ
มันเป็นวันที่แบบว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์
ถาโถมเข้ามาในชีวิต
แบบถาโถม
ๆเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิด
สะชม
เราดึงดูดหรือเปล่า
เออ
โอ้โหอย่าเรียกว่าดึงดูดเลยดึงดันดีกว่าแต่บอกเลยว่ามันยังไม่ออนไงมันพูดไม่ได้
เออให้เรา
เออ
อ่ะ
ติดตามก่อน
ครับผมติดตามกัน
อ่า
อ่ะครับคุณม่อนครับจะเมาส์ใครไหมครับ
ได้
ก็
เรื่องหนึ่ง
ก่อนก่อนก่อนที่แบบว่าจะได้เรื่องพวกอะไรอย่างเงี้ยต้องขอชมบรรยากาศในกองอย่างที่กันหรือพักเล่าไปว่าขอชื่นชมว่าการทำงานอะไรอย่างเงี้ยการที่มันสนุกการที่มัน
ฮาๆเลย เออ ครับ
happy อย่างเงี้ยได้เป็นเพราะว่าบรรยากาศในกองมันดีจริงๆคือผมรู้สึกว่า
ครับ ครับผมอืม
ทุกวันนะเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ไปถ่าย TwoWorlds วะทุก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 อาทิตย์โอ้โห
แล้วพอถึงอะ เฮ้ยอยากกลับแล้ววะ
เฮ้ย มันเพิ่มเติม
<laughs>
อาหารอร่อยมาก
อ่าอาหารอร่อยมาก
แม่เอ๋ที่ทำเป็นแม่ครัวเขาทำอาหารอร่อยมากเหมือนกันแล้วที่สำคัญคือถ้าอยากจะพูดก็คือแบบเขาเข้าใจว่านักแสดงต้องไดเอทต้องทำอะไรเงี้ยเขาก็จัดแบบไก่ต้มหรือแบบ
อืม
อกไก
ทำไข่ต้มอกไก่แบ่บทำทุกอย่างปรุงแบบอะไรเงี้ย
request ได้อะครับ
ทำให้หมดเลยอ่ะผมว่าแบบ
แบบแม่วันนี้ขอไข่ไม่ผสมน้ำมันโอ้โห
เออเขาทำให้อะไรเงี้ย
เอาให้ทั้งเป็นฟองเป็นก้อนเอาเอาไปทอดเอง
หนูจะเอาลูกจะเอาไข่กี่ฟองลูกอย่างเงี้ย
<laughs> หยอกหยอกทอด
อ่ะ
ผมเอาไข่หกฟองอย่างเงี้ยเขาก็
ให้
ผมผม
ทำให้
ผมย้อนกลับมาแล้วกัน
ใช่แล้วค่อยมาคิดตังค์
อ่ะครับ
เรื่องเล่าผมก็คือน้องภูมิเป็นทีมใหม่แล้วกัน
น้องภูมิเหรอ
อ่า
อ่าผมว่าทุกคนผมทุกคนจะรู้
อ๋อเป็นทีมไมค์ครับไมค์บูมไมค์บูมครับ
ไมค์บูมแล้วก็เขาก็จะใส่ไมค์อย่างงี้ใช่ไหม
ติดไมค์อ่า
อืม
เวลาติดไมค์เนี่ยเขาเขาก็จะแบบว่าใส่สอดเข้ามาอย่างงี้ไงทุกคนต้องเคยโดนอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม อ่าครับผม
พอมันใส่มาเนี่ยภูมิมันไม่อย่างงี้ไง
ครับผม
มันใส่ตรงนี้มันก็เออ
อะไร
เข็มไอ้ตรงไมค์บูมอะมั้นป
ปักโอ ตา
อ๋
าก
ยละ
อ
มันปักไม่พอทีเนี้ยมันตอนนั้นวันนั้นมันมืดแล้วผมมันไม่ได้บอกใครไอ้บูมแทนที่มันจะเลื่อนขึ้นใช่ไหมมันเลื่อนลงปักตูดผมนี่
เออ
ปักแล้วปักอีกปักอยู่ปักต่อ
โอ้บูมพี่ให้เลื่อนขึ้นไม่ได้เลื่อนลงอ๋อผมนึกว่าผมผมพี่ให้ผมเลื่อนลงไงปักตูดนะครับนี่
ลึกลงไปอีกนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุแล้วนะครับผมแหม
ความกันไม่ค่อย
ประกันใช่
ใช่ไหม
อ่ะมาต่อครับยังไงนะครับ
อ่ะ
ต่อเนี่ยเราอะเล่นเล่นอยู่เนี่ยมีบทที่แบบอยากเล่นแบบของคนอื่นมา
โอ้โหแน่นอนแน่นอน
มีอยู่แล้ว
เยอะนะ
ในใจเยอะเลยเหรอ
เยอะ
อ่ะ
เอาตัวเดียวพอ
เราเราอยากเราอยาก
งั้นเอาคุณก่อน
เอา
แบบแล้วเราอยากเล่นแบบว่าเฮ้ย comedy หรือ
ตัวละคร
เอออยากเล่น
ว่าอยากเล่นเป็นแบบดราม่า
อ่ะงั้นคุณก่อนเลยเริ่มเลยครับ
อ่ะเออ
ผมใช่ไหมผมอยากเล่นเป็นภูผา
ครับ
เพราะว่า
อ่า
มันดูเท่อะมันดู smart มันดูแบบว่าเฮ้ย
เราทำเท่
อ๋อเจ้าของบริษั
เรารวย
เออเราก็เท่อย่างเงี้ย
ท เจ้าของ
อืม
คุณก็เป็นเลขาอยู่นะคุณก็รวยเหมือนกันนะอ๋อแต่อยากได้ feel นั้น
ต้องต้องแบบถ้าเป็นภูผาภูผาที่ <laughs> ชอบแต่แต่นี่คือภูผาที่แบบว่าดีดแล้วต้องมา
อ๋อออเดอร์แบบมีความแบบสั่งการ
เออ
ใช่ครับ
เราอยากมีอำนาจ
หัวหน้า แต่จริงหัวหน้าแต่จริงๆภูผาไม่เป็นคนอย่างนั้นนะภูผาแบบค่อนข้างที่จะ
อยากรวย
เรียบเป็นสุภาพบุรุษเป็นสุภาพบุรุษ
วันนี้ดีกว่านี้กว่านี้ดีกว่านี้แล้วกัน
อ่า
แต่เข้าใจเขาเข้าใจเขาเขาอยากแบบเล่นเป็นแบบหัวหน้าเป็นบอส
<laughs> อันนี้
ครับ
คุณละครับคุณพัก
ก็เขาได้เป็นภูผาผมคงเป็นครามอะครับ
ทำไมอยากเป็นครามอะครับ
ก็ดีดนิ้วสิ ไม่สามารถใช้กับผมได้
อ๋อ
เพราะอะไร
ผมเนี่ยแหละคนดีดเขา
โอ้โห
ครับผม <laughs> ยอกยอก
ไม่ต้องถามไม่ต้องถามจริงดราม่าทีเลย
ไม่น่าใช่
อืม
แต่จริงๆ
ละครแรกละคร
แต่ความเป็นจริงแล้วอะถ้าภูผาดีดข้ามไปได้
<laughs>
แต่นี่คือสวนไปไปหมดแต่ไม่เป็นไรอะเป็นยังไงเป็นเป็นคำยังไงครับ
ใช่ ไม่ไม่ไม่จริงๆแล้วถ้าเลือกได้จริงๆอันนี้เมื่อกี้แซวหยอกหยอกถ้าเลือกได้อยากเป็นเสี่ยป๊อ
อ๋อ โอเคครับ
อ่า
เพราะอะไรครับ
พ่อ พ่อของพี่เออเพราะว่าคือผมรู้สึกว่าเราลองอยากเล่นในบทที่ผมมันเป็นคนที่ถนัด comedy ครับ คือเป็นคนที่รู้สึกว่าเออชงยิง
อืมคือถนัด comedy ชอบ
เอาเราไม่อยากไปเซนดราม่าแบบฉีก
รับ
นี่ไงฮะ
เชิงดราม่าผมรู้สึกว่า comedy กับดราม่าเนี่ยไม่ได้ต่างกัน ความไม่ได้ต่างกันคือคนที่เล่น comedy เนี่ยมันก็จะมีความไวความอะไรส่งมุกชงมุกใช่ไหมครับแต่ดราม่าเนี่ยพอเข้าถึงบทบาทอารมณ์เนี่ยผมว่า
ครับ
ไม่ไม่ได้ยากไม่ได้เป็น trigger ขนาดตัวผมขนาดนั้น
อ่า
น่าจะเข้าได้แต่ความท้าทายของผมน่าจะอยู่จุดที่แบบ เหี้ยมโหด
อ่าอ่า
คือผมเป็นผมรู้สึกว่า character เนี้ย ผมอยากเห็นตัวเองเป็นแบบว่าเหี้ยมโหดสักครั้ง
อ๋อ เอออ่ะลองสิเยี่ยมหมด
กับพี่ก็ได้
พี่แค่นี้ก็ตลกแล้วว่าข้าม
ไปเอาดีๆเอา
เยี่ยม
ได้ไหมอะ
กับพี่
เยี่ยมกี่โมง
แค่นี้ก็ตลกแล้วว่าอย่าอย่าตัวอย่างได้ไหมอ่ะมันไม่ได้อ่ะ
เราจะเยี่ยมโหดกี่โมง
ทำไมอย่างนั้นได้
ไม่ไม่แต่แต่แต่ผมเข้าใจเพื่อนนะเพราะว่าสิ่งที่ผมอยากจะเล่นก็คือพี่ไทยโลกหนึ่ง
อืม
ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบไม่เคยเล่นเหมือนกันเพราะว่าแบบอยู่ฝั่งเป็นคนดีมาตลอด
อืม <laughs> ใช่เหรอ
แล้วก็เป็นใช่ครับ
เฮ้ยเราคนดีนะเราคนดี
ใช่เราเราเล่นเป็นแบบ
อ๋อจริงด้วย
feel แบบน่ารักน่ารักมาตลอดอะไร
เออ
ครับ
เงี้ยเป็นแบบ
อยากเยี่ยมโหดเหมือนกันอยากเยี่ยมโหดเหมือนกัน
บอดี้การ์ดอะไรผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยใช่อยากลองเล่นเป็นแบบคือเขาก็เป็นบอสเหมือนกันแต่ว่า
เราลองเยี่ยมโหดใส่กัน เราลองเยี่ยมโหดใส่กันดิ
เอ๊ะพี่อาจจะตลกเหรอฮะเนี่ย นะครับอย่าดีกว่านะครับ
<laughs> ครับ
เออ
แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นอะไรที่แตกต่างจริงๆกับ
ผม
อืม
สิ่งที่จะทำอะไรเงี้ยแต่ผมผมรู้สึกว่าแบบพี่ไทยโลกหนึ่งเขาจะมีความเออเขาจะมีความโหดเอาตรงปะไทยโลกหนึ่งกับเสี่ยปออ่ะแทบจะเป็นคนคนเดียวกันได้เลยนะ
เออใช่ ท้าทายนะ อืม อ๋อใช่อืม
เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เสี่ยปอเลี้ยงไทยมาแบบสำเร็จจริงๆ
ครับ
อืม
อืมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้นแต่พอมาอีกโลกหนึ่งมันก็เลยแตกต่างกันอะไรเงี้
อืม
ถามแล้วอยากเป็นคนสุขุม
ยแต่ผมมอง
อยาก
ผมอยากเดือ
ไม่ไอ
เล่นแบบ
อยากเถื่อนเลย
ไอสุขุมมันไม่เท่าไหร่เขามีความเถื่อนดุ
อืม
อืม
เออ
แต่ขอขอเถื่อนให้ดูหน่อย
ใช่ดัน และ อะไรอ่ะ นะฮะแต่ว่าแต่ว่าเขามีความโรคจิตด้วยเขามีความจิตจิตเขามี
เถื่อนกี่โมงเหมือนเดิม อ่ามี
กลัว
ความแบบ
คือแบบเล่นจากข้างใน
อะ
ใช่เขามีความแบบฆาตกรหน่อยๆเป็น
<laughs>
terrorist เป็นแบบผู้ก่อการร้ายอะไรเงี้ยเออผมมองว่าผมอยากเล่นอะไรอย่างนั้นบ้าง
เออเออเออเราอยากเล่นแบบ inner
นี่แปลว่าทุกคนอะเข้าใจในตัวละครของแต่ละ
เข้าใจครับ
ใช่เพราะว่าเรา
เข้าใจครับ
ต้องต้องเข้าใจครับเพราะว่า
ใช่เราต้องเข้าทุกคนเนาะแล้วก็แบบ
ข้าม อารมณ์เข้าใจครับ ครับผม
ใครก็ได้เอาแบบว่า ยานอนหลับเลยอะไรให้มันกินหน่อยฮะมันดีดมากๆเลยตอนนี้นะครับอ่ะตอบคำถามต่อไปเลยดีกว่า
โอเค
มาคำถามต่อไปเลยก่อน
ยาแก้แพ้
กลับมาที่
เขาป่วย
อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
สุดท้าย ข้างนอกอ่ะเขาเล่าเรื่องประสบการณ์ผู้กลุ่มในกองให้ฟังใช่
อ๋อเรื่องผีเรื่องหลอนๆใช่ไหม
อันนี้อยากรู้ว่าเนี่ยเฮฮาอย่างเงี้ยมีเจอปะ
คือเอาผมก่อนดีกว่า
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปพี่เจอเหรอ
อืม
ไม่เจอ
<laughs>
เรื่องมันมีอยู่ว่า
เอาผมก่อนดีกว่าเจอไม่เจอ
ฟัง ฟังให้จบก่อน
อ่าเออ
อ๋อ
ฟังให้จบ
ครับ อ่ะยังไงนะ
ก็คือเป็นน้องนักแสดงอีกท่านหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มาสัมภาษณ์กับเรา ก็คือชื่อน้องปิ๊ก
อ่ะ อ๋อ
อ่าเป็นเป็นเรื่องที่
อีกเจออะไร
เออ
ไปพูดได้ใช่ไหม
พูดเอาพูดได้
อ่ะพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ไปไปถ่ายสถานที่ก็ได้ใช่ไหม
พูดได้ พูดได้พูดได้
เราจะไม่เอ่ยชื่อถึงสถาน
อ่ะไปไป
เอาเป็นแนวไหนที่ที่เราแบบ
อ๋อ
ประมาณประมาณไหน
ไปไป ไปไปไปเป็นอ่ะเป็น
เอาเอากว้างๆดีกว่าเอาเอากว้างๆดีกว่า
เป็นซีนแล้วกันเป็นเป็นซีนที่ไปถ่ายในป่า
เอากว้าง
อ่า
อ่า
ๆเรื่องเกิดมากี่ปีแล้ว
มึงอยากจีเขาจะให้ไอ้จบเนี่ยมันจะไม่จบเนี่ย
เดิน ดำเนินรายการ The Ghost
ไม่ต้องดำเนินเขามีพิธีกรอยู่
ไม่ไม่
อ๋อ
คือคือเป็นเรื่องที่ที่ถ่ายในป่า
ครับ
ครับ
แล้วก็แบบว่ามีเหตุการณ์รอบข้างนู่นนั่นนี่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องคนเนี้ย เขาอ่ะพี่อ่ะเขาให้ให้น้องเขาไปหลบอยู่ในป่าคนเดียว แล้วซึ่ง ป่านั้นอ่ะเพิ่งรู้ว่าเป็นป่าช้าสมัยก่อน แล้ว
อ๋
อ้าวมัน
ซึ่งน้อง
เออ
ไม่น้องเขามา
อ
มาบอก
ครับครับ
บอกอีกวันหนึ่งว่าพี่พี่รู้ว่าตอนที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออ ครับ
ผมรู้สึกเหมือนมีคนเดินผ่านตลอดเวลาเลยแล้วเป็นเงา
เป็นเงาเลยเหรอ
อืม
เอาให้ไปเก็บหน่อยดิ มันจะเข้า comedy เพราะไอ้เนี่ยไปเรื่อยแล้วเนี่ยอ่ะแต่เข้าใจก็ไอ้อันนี้ผมก็เคยได้ยิน
อ่ะอ่ะเล่าเล่าเล่า
ผมก็เคยได้ยิน
แบบว่าลองลองเล่าต่อว่าน่าจะเคยได้ยินเหมือนกันว่าแบบว่า
คือไอ้ถ้าถ้าเป็น
น้องน้องคนเนี้ยที่ที่ที่เล่าให้ฟัง
ถ้าเป็นสถานที่นั้นน่ะก็คือมันตอนที่เขาไปหลบในป่าผมผมนึกออกแล้วแต่ว่ามันจะมีคนหนึ่งเหมือนเป็นทีมงานที่บอกว่าเขาเจอนางรำอ่ะ
อืมอืม
อืม
อ่าเป็นเป็นเป็นผู้หญิงอ่าใช่ใช่คือเรื่องเดียวกันครับ
น่าจะที่เดียวกัน ที่เดียวกัน
อ๋อ อ่าเดี๋ยวมีมีอีกเรื่องนึง
เออใช่ไหมใช่ไหมเอา
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่นางรำไม่
ไม่ใช่นางรำ เอาอันไหนอันไหนของมึงอะไร
อันนี้คือถ้าจำไม่ผิดพี่แนทเจอ
อ๋อแม่เจอที่กองสุดท้าย
แม่แนทเจอ วันสุดท้ายครับวันปิดกล้องคือเป็นวันที่แบบว่าปิดกล้องกันที่ป่าอะไรนะ
น่าจะเรื่องเดียวกันไม่วันปิดกล้อง
หรือ
ปะ
เราไป
เรื่องเดียวกันเราเล่น Two Worlds เรื่องอ๋อ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรื่องเดียวกันเหมือนแต่แต่ที่แม็กซ์มันเล่าน่าจะเป็นเรื่องนั้นแต่ว่าไม่เป็นไรเรื่อง
อ๋อ
นี่ขายขำปะเนี่ย
คนคนละ detail เออเราที่สุดท้าย
เอ้ยคนดูจะได้ไม่เครียด
จปร
อ่ะครับผมก็เนี่ยทุกคนคือเราปิดกองนั้นปิดกองใช่ไหมแล้วคือ
อืม
เหมือนพี่นะคือมันจะมีเหมือนเป็นบ้านไม้อะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายมือคือกองอะไทยอยู่ตรงนี้แล้วก็มีบ้านไม้อยู่
อืม
ระหว่างที่ทุกคนแบบสั่งปิดกล้องปิดกองอะทุกคนก็ปิดไฟถูกถูกไหมครับปิดไฟหมดแล้วต้องใช้ไฟฉาย ทีเนี้ยจะมีบ้านบ้านหนึ่งอะที่อยู่ พี่แนทอะถ้าจำไม่ผิดน่าจะพี่แนทเนี่ยที่เห็นพระ พระปะ
น่าจะพระ
พระสูงเท่ากับ
บ้าน
บ้าน แล้วทักป่ะนะตอนนั้น
ไม่ได้ทักไม่มีใครทักแต่เอามาเล่ากันแบบเห็นเห็นกัน
ไม่ ไม่ ใช่ไม่ได้ทักคือสูงอยู่ตรงนั้นยืนดูอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับที่ไปถ้ำข้างบนเหมือนเหมือนเขาบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะกัน
ไม่ใช่หัวเราะคือเป็นเสียงถามตอบเหมือนกับมีการถามตอบเกิดขึ้นแบบหรืออาจจะมีหัวเราะด้วยแต่มันเหมือนว่า
ได้ยินพูดอะไรสักอย่างปะ เออ เออ
พูดคุย
มันตอนคือตอนนั้นทุกคนเงียบหมดแล้วกำลังจะถ่ายแบบเหมือนกับ
ครับ อ๋อเหมือนเขาคุยกันเหมือนเขาคุยกัน
ใช่
ใครคุยกันก็ไม่รู้
ใช่
พี่เพชรพูดนี่แหละมันพี่เพชรเป็นคนที่ได้ยินแล้วก็คนอื่นก็ได้ยินเหมือนกันในหู
ขนลุก
อืม
ใช่แต่เหมือนกับพี่เพชรพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือนมันทำอะไรปะที่เขาเออครับ
อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ผมจำ detail ไม่ได้แต่ว่าที่นั่นอ่ะมีแน่ๆแบบที่ที่แบบว่าที่เจอเรื่องแบบนี้แต่ไอ้คำว่ามีแน่ๆคือไม่รู้ว่ามีอันนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่แค่รู้สึกว่า
มีแน่ๆอืม ครับผม เป็นที่ที่เราเจอกันหลายๆคนเจอกัน
เหตุเออเหตุการณ์ที่เขาเจอหลาย
ครับ
แล้วเขาพูดเหมือนกันหมดโดยที่แบบแบบเขาไม่ได้แบบว่ามาเล่าเล่าเล่าแต่เขามาถึงปุ๊บมารวมอย่างเงี้ยแล้วก็ greeting มาพร้อมกันเลยอะไรเงี้ยใช่แบบอืม
เออ เหมือนกัน แล้วก็มีเหตุการณ์ที่แบบถ่ายเราใช้กล้องถ่ายไงครับตอนถ่ายเราเห็นแต่พอเอาฟุตมาดูอะดำหมดเลย
มี
อืม
เหมือนเขาแกล้งปะ
พอลืมกดอัดอะไร
อันนี้ก็อาจจะเอาไม่ได้ ไม่เหมือนกันกับของที่พี่ม่อนบอกก็คือที่ปิ๊กเจออะไรเงี้ยแต่นี่คือคนละที่กันนะครับแต่ว่า
คนละที่ เห็นนางรำ
เอ่อตรงเนี้ยก็หลายคนเหมือนกันที่เห็นแบบเดียวกันแต่ว่าส่วนตัวกันหรือพี่ก็ไม่น่าจะเออไม่เห็นผมก็ไม่เห็นผม
ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
ผมไม่เจอครับ
ก็ไม่มีสัมผัสอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็รู้สึกว่าแต่ละที่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมีแบบ
คือ
อ่า
เจ้าที่มี
คือมัน
ใช่
คือมันไม่ใช่แบบว่าแค่คนพูดคนเดียวแต่ว่าแบบหลายๆคนในกองเขาก็
อะไรให้แบบคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย
พูดเป็นเสียงเดียวกัน
พูดว่าเขาเห็นนางรำนะ
ครับผม
ประมาณแบบทรงนิรัมปากแดง
ครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย เล็บแดง
ครับ ครับ
น่ากลัวพูดแล้วน่ากลัว
น่ากลัวนะ
ใช่
ประมาณนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณประสบการณ์ที่เราในวันนี้ มา
ประสบการณ์ตลกล้วนๆ
เออ
เออ
มาเรามาฝาก meeting สุดท้าย
อุ้ย
คุยเรื่องกันดีกว่า
ครับ
จะใช้คำว่า meeting สุดท้ายผมใช้คำว่าอีพี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ meeting อี พีสุดท้า
สุดท้า
อี พี สุดท้าย
ย
ยใช่
ที่ที่เดินทางมา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะเราจะมี meeting ในอนาคต
เอ้ย
เอ้ยปึ๊บ
เลยเหรอ
เราเรา
พูดไปเลยดีกว่ากัน
ไม่ยังพูดไม่ได้ไงแต่ว่าแต่
ปึ๊บ
โอ้โ
ว่า
มีแต่ขอ
ห
แต่ว่า
อุบไว้ก่อนยังไม่บอก
ใช่แต่ที่แน่ๆเนี่ยตอนนี้นะครับผม Two Worlds นะครับผมอี
ครับผม
พีสิบ เราจะมา
เออ
ดู อี พี สิบ อี พี จบพร้อมกันกับแฟนคลับนะ
ครับ
อ่
ครับผมก็
ครับผม
า
ฝากด้วยนะครับวันที่หนึ่งพฤษภานี้อ่าวางขายแล้วนะครับ
ครับผมเวลาสิบโมงนะครับ
ใช่ที่ Ticket Melon นะครับผมฝากด้วยนะครับก็มีบัตรมีสองราคาใช่ไหมครับพี่ม่อน
ครับ ครับพี่ม่อน
ใช่ครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทและอีกอันหนึ่งก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
ใช่
ครับ
ครับเราก็มาดูตอนจบพร้อมกันนะครับผมที่สิบหกพฤษภานะครับที่สยามภาวลัยสยามพารากอ
ครับ
อ่
นนั่นเองนะครั
ครับผม
า
บใช่
มีคาถากดบัตรไหม
โหมีพี่
มา
ไม่ได้มือสาวว่ะ
ฮ่าอะไรวะเนี่ย
เออ
ครับ
ทำไม
ง่ายๆเลยคาถาเปิดแอปกดท่องอย่างนี้ท่องไว้ขึ้นใจเลยเปิดแอปกด
ยังไง
คือมันคาถานี้ต้องท่องว่ะ
อ่า
อ่ะได้
เข้าใจนะ
ได้
เปิดแอปปุ๊บ
ทุกคนที่ฟังอยู่ เปิดแอปกดซื้อ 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 ท่องแค่นี้แหละ เดี๋ยวบัตรมาเอง
เอาง่าย
ถ้ายังไม่มี ถ้ายังไม่มีอันนี้นะ แบบ เอ๊ะ ซื้อดีไหม ยังไม่มีคาถาเลย ทำคาถาผมไว้เลยนะ เปิดแอปกดซื้อ
เออ
เปิดแอปกดซื้อ
เออ
เปิดแอปกดซื้อ
เปิดแอปก่อน
เออ
เดี๋ยวมา ครับผม
แต่ว่าจริงๆนะทุกคนอยากให้แบบเรามาดูพร้อมกันจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า Two Worlds เนี่ยมันมีการดูย้อนหลังได้นะครับผมที่ ไอ ชี อี นะครับใครที่ติดตามกันมาแบบสุดๆแล้วเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเป็นชาวรัฐฐานหรือเพิ่งมาเจอก็ลองไปดูก่อนได้นะครับผมอย่างน้อยก็ดูกันสักหนึ่ง
อืม อืม
อี พี อ่ะเริ่มที่ อี พี ห้าหรือ อี พี หกก็ได้นะครับผมทางไอ
ครับผมแล้วก็ไปดูอีกที
ชี อี
อี พี สิบเลย
ใช่
พร้อมกันที่โรง
ก็
อืม
อะไร
เป็นไปได้ไม่ก็แต่แต่ผมว่าถ้าทุกคนดู อี พี ห้าหรือหกแล้วอย่างเงี้ยมันจะต้องมีแบบ
<chuckles>
story ที่แบบเล่ามาถึงก่อนหน้านี้ถูกไหมครับก็
อา
ครับ
อยากอาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะกลับไปดูหนึ่งถึงห้าใหม่อะไร
ครับ
อืม
เงี้ยใช่ก็ฝากด้วยนะครับผม Two Worlds นะครับโลกสองใบใจดวงเดียวครับ
ครับ ครับผม มาดูกันเยอะๆนะครับ
ครับอย่าลืมมาเจอกันนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ